เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากสำหรับประเด็นของหนุ่มศรรามและอดีตภรรยากุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่ฝ่ายหญิงออกมาแฉว่าทำไมลูกสาวน้องวีจิที่ตอนนี้อายุ2 ขวบถึงมีพัฒนาการช้า บอกว่าฝ่ายชายติดดื่มจนไม่เลี้ยงลูกก่อนจะตอบโต้กันไปมาแต่ต่อมากุ้งพลอยก็ออกมาไลฟ์สดขอโทษและขอโอกาสจากหนุ่มล่าสุด 13 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมาหนุ่มศรรามก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ในรายการทางช่อง GMM25 โดยก่อนเข้าช่วงสัมภาษณ์มดดำคชาภาก็เผยว่ากุ้งพลอยได้ติดต่อมาขอออกรายการด้วยจะมาขอเจอหนุ่มศรรามแต่ตัวเองก็ได้เบรกไว้ก่อนบอกอย่าเลยพอเถอะเขาจะมาขอโทษหนุ่มในรายการตนเลยบอกว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์เองด้านหนุ่มก็เผยเรื่องราวต่างๆว่าผมขอเรียนแบบนี้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสชี้แจงกับทุกสื่อให้รายละเอียดแบบครบถ้วนไปแล้วแต่ไม่ขอตอบถึงบุคคลที่3เมื่อถามว่าไม่ให้แม่ของลูกมาเจอลูกจริงไหม หนุ่มตอบว่าไม่จริงครับ ก่อนตกลงเลิกกันเขียนใบสลักท้ายใบหย่าว่าอะไร ผมเป็นคนดูแลแต่ก็ให้เจอครับ ทุกวันนี้ให้แม่มาเจอไหม ช่วงนี้ขออนุญาตเพราะโควิด -19 วีจิไม่ได้ออกจากบ้านเลยต้องขออนุญาตก่อน เขาบอกว่าถ้าไม่ให้เจอลูกเดี๋ยวไปเจอกันในศาลก็ได้ ก็ต้องดูในอนาคตต่อไปว่ามีรายละเอียดอะไรอีกเพิ่มเติมหรือเปล่า เป็นคำถามที่เจ็บปวดที่คนเป็นแม่บอกว่ายิ่งเลี้ยงลูกยิ่งพัฒนาการช้าถ้าปล่อยลูกไว้กับพ่อแบบนี้จะยิ่งช้ารู้สึกยังไง ชีวิตผมทำงานมาทั้งชีวิตเราหาเช้ากินค่ำตั้งแต่วีจิเป็นเด็กจะได้เห็นแค่ก่อนออกจากบ้านกลับมาก็หลับแล้วและอยู่ที่บ้านมีพี่เลี้ยงถ้าว่างก็เล่นกับเขาบ้างการเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องออกไปทำงานไม่ได้เกิดบนกองเงินกองทอง ที่เขาบอกว่าพัฒนาการลูกช้าเพราะไม่มีคนสอน คือพัฒนาการของวีจิที่เราปรึกษาแพทย์ตอนนี้ยังพูดไม่เป็นคำคุณหมอบอกว่าไม่ได้พูดเรื่องถอดกางเกงเราต้องเข้าใจปล่อยให้เขาเติบโตตามธรรมชาติไม่ควรจะไปเร่งผมเลี้ยงลูกถ้าเขาล้มผมก็ปล่อยไม่ไปตีพื้นบอกให้เขาระมัดระวัง เวลาใครให้ของก็บอกขอบคุณ ที่บ้านมีพี่เลี้ยงดูแลย่า1คนและพี่เลี้ยงที่ดูแลวีจิอีก1คนเพราะผมต้องทำงาน เขาบอกว่าทำตัวไม่เหมาะสมคุณสัมมาเลเทเมาไม่เลี้ยงลูกไม่ทำหน้าที่ของพ่อหาคู่นอนตามแอปพลิเคชันอยากจะบอกคนทั้งประเทศว่าอะไร ช่วงนี้ถ่ายละครไม่ได้ทุกอย่างหยุดหมดบางทีก็ดูซีรีส์นอนตี 2ตี 3เพราะไม่ต้องตื่นเช้าไปถ่ายละคร การกดโทรศัพท์ก็ดูของตัวเอง คนก็เอ็นดูลูกก็ไปขอบคุณตอนแรกก็ไม่เป็นแต่คนที่สอนคือวูดดี้บอกให้ตอบเรื่องติดเหล้าก็บอกตรงๆวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วมีลูกแล้วอายุป่านนี้แล้วเรื่องคุยกับใครผมไม่ได้หล่อทิพย์ขนาดนั้นใครจะมาชอบ เขาบอกว่าเวลาจะหาแฟนก็หาตามแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันคืออะไร ผมตื่นมาตอนเช้า บอสโทรหาแมน โทรหามีพิสมัย โทรหาว่ามีอะไร วีจิกดโทรศัพท์ออกไปหา บางวันก็ไปกด follow ใครก็ไม่รู้ เราเห็นลูกทุกวันเห็นความน่ารักของเขา มันจะมีใครก็ต้องพ่อที่เป็นหลักให้เขา อยู่ในวันที่เขาเติบโตประสบความสำเร็จ เราเริ่มรักตัวเองมากขึ้น อะไรที่ไม่ควรทำเราก็ไม่ทำ เราไม่อยู่ในวัยเสี่ยงวัยคึกคะนองมันผ่านไปหมดแล้ว ความเป็นพ่อต้องมาก่อน